มาตรฐานการศึกษาแห่งชาติเป็นสิ่งสำคัญ สอดคล้องกับแผนการศึกษาแห่งชาติ ซึ่งกำหนดมาตรฐานของคนไทยของเยาวชนไทยที่ศึกษาในแต่ละช่วงชั้น ในเชิงวิศวกรรมถ้าเราจะออกแบบสิ่งใด เราจะต้องมีบลูพรินท์และพิมพ์เขียว แน่นอนครับ เมื่อมีบลูพรินท์และพิมพ์เขียวมันก็จะต้องมีในเรื่องของมาตรฐานกำกับ ที่สอดคล้องกับบริบทและสังคมไทยและสังคมโลกที่เกิดขึ้นกับเยาวชนไทยในแต่ละช่วงชั้น อันแรกสิ่งที่จำเป็นของเยาวชนไทยก็คือทักษะด้านความรู้ จะต้องมีความรู้ทักษะที่สอดคล้องกับโลกที่เปลี่ยนไป อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่กำหนดในแผนและมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ ส่วนที่สองคือในหลักสูตรรายวิชาจะต้องมีรายวิชาหรือกิจกรรมที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ นอกจากมาตรฐานด้านความรู้แล้วครับ ก็จะมีมาตรฐานในเรื่องของความเป็นพลเมือง มีความรู้ความสามารถที่อยู่กับพลเมืองโลก อยู่กับสังคมได้ รวมถึงทักษะชีวิต โดยเฉพาะทักษะโลกที่เปลี่ยนไปที่สำคัญก็คือทักษะทางด้านดิจิทัล เด็กไทยเยาวชนไทยเนี่ยควรจะมีความรู้ในทักษะดิจิทัล คุณธรรมจริยธรรมในการใช้ เอ ไอ ใช้เทคโนโลยีก็มีส่วนสำคัญ
โรงเรียนวัดดอนทรายสุวรรณรัตนราชอุปถัมภ์เป็นโรงเรียนที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารจัดการศึกษา โดยเรามีความมุ่งเน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนตามที่มาตรฐานการศึกษาชาติต้องการ เราสนับสนุนให้ทุกคนในโรงเรียนใช้เทคโนโลยี ตั้งแต่ชั้นประถมวัยจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จัดการเรียนการสอนหรือบูรณาการตามกลุ่มสาระ เรียกว่ากิจกรรมในหลักสูตรในส่วนของกิจกรรม Extra Curriculum หรือกิจกรรมเสริมหลักสูตร เราให้คุณครูใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในรูปแบบของการส่งเสริมสนับสนุน ผ่านแหล่งเรียนรู้ที่เราเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของรัชกาลที่ เก้า เรามุ่งเน้นให้นักเรียนของเราเป็นผู้ที่มีทักษะทางปัญญา สามารถสร้างนวัตกรรม และเป็นนวัตกรในตัวได้ โดยผลสัมฤทธิ์โดยรวมในช่วง สองถึงสาม ปีนี้ โรงเรียนของเรายืนหนึ่งในความเป็นที่หนึ่งด้านโอเน็ตของเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขตสองมา สอง ปีซ้อนค่ะ
การสอนของ teacher นะคะ ใช้นวัตกรรมดอนทรายโมเดล ผสมผสานกับเทคโนโลยี teacher จะเข้าไปเจอเด็กในช่องทาง ทู วี Room เป็นห้องเรียนออนไลน์ มีทุกระดับชั้น โดยเด็กจะได้รับการสนับสนุนโน้ตบุ๊กจากผู้ใหญ่ใจดีคนละหนึ่งเครื่องในโน้ตบุ๊กนั้นนะคะ จะมีซิมการ์ดอินเทอร์เน็ต เด็กสามารถบันทึกขอยืมโน้ตบุ๊กกลับไปเรียนต่อที่บ้านได้นะคะ ถ้าเด็กมีปัญหาในเรื่องการเรียนอยากจะเจอ teacher นะคะ เด็กก็จะไลน์มาบอก แล้วเราก็จะไปเจอกันใน To Be Room เด็กก็จะปรึกษาแล้วก็ถามคำถาม เราก็จะสอนทางออนไลน์นั่นคือลดปัญหาเด็กที่ไม่สามารถมาโรงเรียนได้ นวัตกรรมตัวนี้ teacher ได้รางวัล โอ เบก Awards ก็ได้ระดับชาติด้วย เด็กได้เรียนย้ำคิดย้ำทำก็ส่งผลให้ผลการสอบ โอ เน็ต ภาษาอังกฤษนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนเราเนี่ยสูงกว่าระดับชาติ สิบ ปีย้อนหลังค่ะ โดยเฉพาะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก นี้นะคะ เด็กของโรงเรียนวัดดอนทรายติด top สิบ ค่ะลำดับที่ หนึ่ง ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต สอง ค่ะ เด็กไปสอบต่อในระดับมัธยมนะคะ ไปสอบกี่คนก็ติดโรงเรียนดังๆ ระดับจังหวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ teacher มีความภูมิใจที่ได้สร้างนวัตกรรมผ่านเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ภูมิใจที่โรงเรียนเป็นโรงเรียนแห่งนวัตกรรมและเทคโนโลยี
การเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีช่วยเสริมทักษะของพวกเรามีประโยชน์หลายประการ เช่น ด้านสมาธิ ด้านจินตนาการ ด้านความคิดสร้างสรรค์ ด้านฝึกการสังเกต การทดลอง เรียนรู้ขั้นพื้นฐานหุ่นยนต์ และหลักการเขียนโปรแกรม รู้จักการทำงานเป็นทีม ฝึกกระบวนการคิดการแก้ปัญหาค่ะ
กลุ่มที่ หนึ่ง การเรียนโปรแกรม Scratch สามารถสร้างแอนิเมชันหรือเกมในรูปแบบง่ายๆค่ะ กลุ่มที่ สอง การเรียน ไอ โอ ที หรือบอร์ดไมโครบิตโรงเรียนเราได้รับชุดสื่ออุปกรณ์ ไอ โอ ที มาใช้ในการเรียนการสอน และได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ในการวัดแสง วัดค่าอุณหภูมิค่ะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในแปลงเกษตรของโรงเรียนได้ค่ะ
กลุ่มที่ สาม หุ่นยนต์ โรงเรียนเราได้รับหุ่นยนต์โรบอติกมาใช้ในการเรียนการสอน มีการทำงานหลายรูปแบบ ซึ่งวันนี้จะเป็นการฝึกเขียนชุดคำสั่ง ให้หุ่นยนต์เดินตามเส้นที่กำหนด สามารถนำไปใช้กับงานบริการที่เห็นได้ชัดเจนคือ หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่กำหนดในแผนและมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ จะต้องมีความรู้ทักษะที่สอดคล้องกับโลกที่เปลี่ยนไป